เอา สวัสดีนอร์เวย์ <laughs> เอา ผู้ใดเนาะนี่ ตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังเห็นแสงรำไรอยู่เนาะ สองทุ่มครึ่งเนาะ วันนี้ Pa ya ไปเดินออกกำลังกายมาแล้วก็นี่ ลืมทุกทีนะคะ ถุงเก็บไว้นานละ ตั้งแต่เคลียร์ตู้นะคะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงรถเมื่อกี้ รถน่ะ นี่ มันจะสะอาดอย่างนี้เลยจ้ะ เอี่ยมเหมือนเห็นไหม ไม่มีก้อนกรวดอะไรเลยอะ่ะ เขาเก็บไปนะคะ เก็บแล้วก็เอาไว้ใช้ปีหน้าต่อไป นั่นแหละเอามาต่อ <laughs> ก็เลยนึกได้ ก็เลยจะเดินเอาไปหย่อนตู้บริจาคนะคะ เดี๋ยว Pa ya จะพาไปดูตู้บริจาค เดินออกมาจากบ้านก็ไม่ไกลจ้ะ เดินไปตรงถนนใหญ่เลย ประมาณ 200 เมตรเองได้มั้ง นั่นแหละค่ะ ดู หิมะในเมืองเริ่มละลายหมดแล้วนะจ๊ะ พุ้นละว่าเจ้าของอยู่ในเมืองพะนะ <laughs> นี่ แสงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า อยู่ในเมือง อยู่ในเขตเทศบาลค่ะ ไม่ใช่ในเมือง <laughs> เพราะว่าเดินไปเนี่ยก็เข้าเขตเทศบาลนะคะ ก็จะมีร้านค้า ร้านอาหาร บูติกต่างๆ เนาะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า senter ภาษานอร์เวย์เรียกว่า sentrum นะคะ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละอะ คนที่เนี่ยเขาจะดีใจมากนะ เมื่อมีแสงนะคะ เมื่อมีแสง เห็นแสงสังเกตได้จากฝรั่งหลายๆ คนหลายๆ ที่นะคะ ไปเมืองไทยเนาะ โอ้ย เห็นแดดแล้วดีใจ แต่ตอนนี้ลุงอะ <laughs> ลุงบอกไม่ไหว ไปไทยช่วงนี้ไม่ไหวนะคะ ช่วงเมษานี้ไม่ไหวนะคะ ลุงบอกไม่ไหวจริง มันร้อนมาก 40 อะค่ะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายคลิปนะคะ คนที่นี่นะ จะบอกว่าเป็นส่วนตัวมากนะคะ ถ้าเขาเห็นใครถือขากล้องหรือว่าไม้เซลฟี่อย่างเงี้ย เขาก็พากันมองนะคะว่าถ่ายเอาเขาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ นี่ถึงละ Pa ya ก็ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งมา นี่ เอา คนรู้จัก แต่เขาไม่ได้มองเรา ช่างเขา เขาอาจจะนัดใคร นัดกิ๊กหรือเปล่า <laughs> พูดเล่นนะคะ ถึงแล้วค่ะ เนี่ย เดินมาจากบ้านแค่ 3 นาทีเอง ถึงแล้ว เขาจะมีให้เลือกนะคะ นี่ ว่าอะไรอะไรนะคะ ให้เลือก ให้ส่งไปไหนนี่ อินเดีย แอฟริกา อินเดีย อ้าว ก็เหมือนกันนี่ แต่ก่อนเคยว่าเขาเลือกโซนได้ นั่นแหละค่ะ เราก็เอาไปไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงตัวนี้นะคะ นี่มันก็โยกขึ้น ลงไปแล้วนี่ จับตรงนี้โยกขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นั่นแหละ ก็จะมีนี่ไง พวกเสื้อผ้านะคะ ที่เขาขีดสีเขียวอะ Ja tak นั่นคือใช่ขอบคุณนะคะ ไอ้ที่เขาไม่ต้องการคือพวกอยู่ฝั่งขวามือนี่นะคะ เสื้อผ้าขาดๆเงี้ยเขาไม่ต้องการนะคะ รองเท้าดีๆก็เอาได้นะคะ อย่างเงี้ยเขามีให้ดูนะคะ ไปแล้ว อากาศตอนนี้ก็ 5-6 องศานะคะ ก็ถือว่าหนาวอยู่เนาะ แต่ว่ายังไม่มืดนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดินกลับบ้านก่อน พระจันทร์ก็เริ่มมาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs>